และสำหรับ EP นี้ก็เช่นเดิมเลยนะในเรื่องของศักยภาพระหว่าง Gripen และ F16 เนี่ยใครหลายๆคนน่าจะได้ฟังกันมาเยอะแล้วใน EP นี้เราเลยจะไปดูในเรื่องของออปชันเอาออปชันมาแข่งกันจะดีกว่านะครับผมว่าระหว่าง Gripen และ F16 นั้นอันไหนมีเยอะกว่ากันซึ่งใน EP นี้เนี่ยมันก็จะบอกได้เลยว่าทำไมหากดูในเรื่องของแง่เทคโนโลยีกองทัพไทยควรจะเลือก Gripen มากกว่า F16 เพราะก็ต้องบอกทุกคนเลยว่า Gripen ก็มีความแตกต่างมีออปชันที่เยอะกว่า F16 จริงๆและเพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจเหมือนกันว่ารุ่นที่สวีเดนเสนอมาให้ไทยรอบนี้นะครับผมจะเป็น Gripen รุ่นใหม่ล่าสุดนะอย่างรุ่น F ปัจจุบันเป็นรุ่นที่มีการใช้เฉพาะแค่จากค่ายของบราซิลและสวีเดนเท่านั้นและราคาเนี่ยก็จะอัพขึ้นมาจากเวอร์ชั่นดั้งเดิมถึงเกือบ2เท่าตัวซึ่งถือว่าแพงเอาเรื่องเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะเมื่อเปรียบเทียบกับเมื่อ10ปีที่แล้วเราไปซื้อมาค่าเงินเฟ้อก็ขึ้นตามเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วและเพื่อให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายมากขึ้นจะทำเป็นหัวข้อแต่ละเรื่องของ Gripen ไปเลยละกันนะโดยเรื่องที่1นั่นก็คือเรื่องของระบบเรดาร์ในจะลึกๆแล้วก็รู้แหละนะว่ากองทัพอากาศนั้นสามารถเลือกระบบเรดาร์ในเวอร์ชันไหนก็ได้อย่างเช่น Gripen รุ่นแรกที่ไทยซื้อมานั้นก็แม้จะมีเวอร์ชันระบบเรดาร์ที่ใหม่กว่าออกมาแต่กองทัพไทยบ้านเราในยุคนั้นก็ยังไปเอาเวอร์ชันของเรดาร์รุ่นแรกมาอยู่เลย PS05 รุ่น Mark 1 และในยุคสมัยนี้ก็ต้องมาดูกันอีกว่ากองทัพไทยบ้านเรานั้นจะเลือกเรดาร์รุ่นไหนนะโดยหากเป็นเรดาร์เวอร์ชันรุ่นใหม่ล่าสุดของ Gripen นะเวลาปัจจุบันนี้เลยจะเป็น Mark 4 ซึ่งตัวนั้นเนี่ยในเรื่องของระยะทางการตรวจจับแม้จะยังไม่มีการเปิดเผยตัวเลขออกมาอย่างเป็นทางการแต่เชื่อว่าจากการประเมินในเรื่องของเปอร์เซ็นต์ที่บริษัทมีการอวดอ้างออกมาก็เชื่อว่า Gripen รุ่น F จะมีระยะในการตรวจจับอยู่ที่ราว300กิโลเมตรนะครับผมซึ่งถือว่าน้อยกว่า F16 แหละนะน้อยแบบประมาณ 70-80 กิโลเมตรเลยซึ่งเท่าที่ส่วนตัวเช็คข่าวคุณสมบัติตามการอ้างอิงของนายพลระดับสูงบางคนของกองทัพไทยก็ระบุว่าเป็นเรื่องจริงนะทำให้ระบบเรดาร์ของ Gripen เนี่ยสู้ F16 ไม่ได้แต่มันก็จะชดเชยมาในเรื่องของการที่สวีเดนออกมาอ้างว่าระบบเรดาร์ของ Gripen นั้นให้ความสามารถตรวจจับเป้าหมายที่มีหน้าตัดขวางต่ำๆได้หรือเครื่องบินที่มีเทคโนโลยีของการล่องหนซึ่งออปชันนี้เนี่ยหากทำได้จริงก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยเพราะแน่นอนเรดาร์ของ F16 หากคลื่นความถี่ของเรดาร์ไม่ดีจริงๆมันจะไม่สามารถทำได้เหมือนเรดาร์ของ Gripen นะแต่ก็ต้องยอมรับเลยว่าเรดาร์ของ Gripen นั้นเป็นเรดาร์ที่มีความสามารถมากกว่าเครื่องบินตัวอื่นๆเลยทำให้ Gripen ได้ประโยชน์ไปด้วยในเรื่องของหัวข้อที่2ต่อมานั่นก็คือการใช้ระบบเรดาร์เป็นระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ด้วยการเปลี่ยนคลื่นความถี่ไฟฟ้าซึ่งเป็นออปชันที่บริษัทแม่อย่างซับออกมาอวยคุณสมบัตินี้อวดนักอวดหนามากๆว่าเป็นของดีที่ติดมากับตัวเครื่องบิน Gripen แน่นอนเลยและทางนี้เรดาร์รุ่นใหม่ถึงขั้นที่ว่ามันมีความสามารถต่อสู้กับภัยคุกคามของเครื่องบินซู57เครื่องบินรบล่องหนของทางฝั่งรัสเซียและ S-400 ได้เลยนะหากอาวุธ2อย่างนี้ของทางฝั่งรัสเซียเคลื่อนไหวเมื่อไรเรดาร์ของ Gripen จะมีการตรวจจับได้เป็นฝ่ายแรกซึ่งสวีเดนออกมาการันตีเลยว่าความสามารถนี้น่าเชื่อถือได้อย่างแน่นอนด้วยการควบคุมสเปกตรัมแม่เหล็กไฟฟ้า หรือแปลเป็นไทยง่ายๆ ก็คือการเพิ่มและลดกำลังไฟนั่นเองนะครับผมซึ่งหากทำได้จริงเนี่ยถือว่าก็ทำให้เราสบายใจได้เลยนะ ว่าอย่างน้อยๆไทยเราก็สามารถตรวจจับเครื่องบินรบล่องหนของฝ่ายศัตรูได้อยู่บ้าง ซึ่งต่างจากเรดาร์ของ F16 นะ ที่ณตอนนี้ตีไว้ว่ายังทำไม่ได้ เพราะในปี 2021 เขามีการทดสอบในเรื่องของการพยายามใช้ระบบส่งคายอิเล็กทรอนิกส์กับระบบเรดาร์แล้ว และ Northrop Grumman บริษัทผู้ผลิต ระบุว่ามันก็ใช้ได้ดีนะ แต่ภายหลังจากการทดสอบอะไรเสร็จสิ้นแล้ว มีการเปิดตัว F16 viper ออกมาคุณสมบัตินี้กลับไม่ได้มีการพูดถึงเลย จบอยู่แค่ข่าวภายในปี 2021 นั้นเลย เรื่องที่ 3 มีระบบตรวจจับความร้อนและรังสีอินฟราเรดอย่าง IRST ซึ่งก็ถือว่าเป็นระบบตรวจจับรองอีกระบบหนึ่งนะครับผมนอกจากการพึ่งพาระบบเรดาร์ของเครื่องบินกริเพนเอง เป็นอุปกรณ์เสริมซึ่งแน่นอนแหละนะสำหรับการรบในท้องฟ้าส่วนมากในยุคสมัยนี้ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบหรือขีปนาวุธทั้งหมด ก็จะมีการปล่อยความร้อนในตัวหมดแล้วดังนั้นระบบตรวจจับความร้อน จึงเป็นอีกหนึ่งระบบที่ช่วยให้กริเพนนั้น สามารถตรวจจับศัตรูได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้น รับรู้ภัยคุกคามของศัตรูได้เร็วกว่า ซึ่งทางฝั่งของ F16 เนี่ยไม่มีนะครับผมหากต้องการเนี่ยก็จะมีการไปติด pod หรืออุปกรณ์เพิ่มเติมต่างๆ เช่นเครื่องบิน F16 ของไต้หวัน ซึ่งในยุคนี้ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบหรือขีปนาวุธใดๆก็จะมีเครื่องยนต์หรือกระบอกจรวดกันหมดแล้ว ต้องใช้ความร้อนในการขับเคลื่อนและเรื่องที่ 4 จนกว่าจะออกจากระบบตรวจจับได้นะ นั่นก็คือความสามารถของเทคโนโลยีในการดูดซับคลื่นเรดาร์ซึ่งจะใช้คำว่าเป็นคุณสมบัติส่วนหนึ่งของเครื่องบินล่องหนก็ได้นะ เพราะบรรดาเครื่องบินรบล่องหนเนี่ยมันก็จะมีคุณสมบัติในเรื่องของการออกแบบตัวเครื่องบินเป็นหลักนะครับผมแล้วก็จะมีส่วนประกอบอื่นๆอีกนะ สีวัสดุการปล่อยความร้อนแล้วก็อะไรอีกหลายๆอย่าง แต่แน่นอนแหละการออกแบบของกริเพนอย่างน้อยๆมันจะทำให้เครื่องบินตรวจจับได้ยากมากยิ่งขึ้นแม้จะไม่ได้ล่องหนเหมือนเครื่องบินยุคที่ 5 แต่หากวัดกับคู่แข่งอย่าง F16 มันก็ไม่ได้เปิดเผยหน้าตาแบบดิบๆเถื่อนๆเข้าไปในดงศัตรูแล้วบอกให้โลกรู้ได้เลยว่าไทยนี่แหละใหญ่นะครับผมเรื่องที่ 5 เรียกได้เลยว่าเป็นจุดเด่นที่เห็นได้เลยว่าชัดเจนที่สุดของกริเพนนั่นก็คือเรื่องของระบบ Data Link นะซึ่งแน่นอนระบบนี้มาทำให้กริเพนดูน่าสนใจกว่า F16 อย่างแน่นอนเพราะ Data Link เนี่ยไม่เพียงแต่แชร์แบ่งปันข้อมูลในเรื่องของตำแหน่งของพวกเดียวกันได้เท่านั้น แต่มันยังใช้ตำแหน่งของบรรดาเครื่องบินศัตรูให้กริเพนแต่ละลำสามารถตรวจจับได้ด้วยมาเลยทำให้ตรงนี้นี่แหละกริเพนได้เปรียบคู่แข่ง สามารถทำให้เครื่องบินรบฝ่ายเราหลายๆลำเล็งการโจมตีไปที่ศัตรูเพียงลำเดียวได้ ซึ่งมันก็จะเหมือนกับระบบเอจิสของเรือรบสหรัฐเลยนะ ที่มีระบบการแชร์แบ่งปันข้อมูลเหมือนกันเลยทำให้ไทย รับรู้การมีอยู่ของศัตรูได้เร็วกว่า และใช้มาตรการรับมือได้ดีกว่าหลายเท่าเพราะมันไม่ใช่เพียงแค่สมองเดียวเท่านั้น เรื่องที่ 6 เนี่ยส่วนตัวชอบออปชันนี้ของกริเพนเลยนะ นั่นก็คือการใช้ระบบหน้าจอสัมผัส MFD เป็นตัวแสดงผลแบบ multifunction 3 หน้าจอนะครับผมในขณะที่ทางฝั่งของ F16 เนี่ยมีจออยู่ด้วยแต่จำนวนไม่น้อยก็ยังเป็นปุ่มกดอยู่เลย และหน้าจอของกริเพนก็ไม่ต้องกลัวเลยว่าหากหน้าจอใดหน้าจอหนึ่งได้รับความเสียหายจากการโจมตีอุบัติเหตุใดๆก็แล้วแต่เธอหน้าจอทั้ง1ใน 3 สามารถเคลื่อนย้ายการแสดงผลของเครื่องบินต่างๆออกมาได้หมดเลยไม่จำเป็นต้องพึ่งพาเพียงแค่หน้าจอใดหน้าจอหนึ่งเท่านั้น อีกทั้งมันเลยทำให้เห็นภายในห้องเครื่องบินกริเพนเนี่ยดูเรียบหรูทันสมัยน่าใช้กว่าเครื่องบิน F16 นะครับผม เรื่องที่ 7 ได้เลยว่าเป็นไฮไลท์เด่นของกริเพนอีกอย่างหนึ่งเลยนะ นั่นคือในเรื่องของระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับ ที่ระบุว่ามีรอบเครื่องบินเนี่ยมากกว่า 40 ช่องเลยทำให้กริเพนสามารถรับรู้สถานการณ์รอบเครื่องบินได้แบบ 360 องศาทำไปทำมาเนี่ยเซ็นเซอร์เยอะกว่า F-35 ซะอีกนะ ในด้านของการตรวจจับแต่แน่นอนและ F-35 เนี่ยเขาจะใช้คำว่าเซ็นเซอร์กระจายรูรับแสง DAS ทำให้แม้จะมีน้อยแต่รัศมีในการค้นหากว้างกว่าเซ็นเซอร์ธรรมดาทั่วไปแน่นอนแต่ยังไงซะ มันก็ทำให้ Gripen E สามารถเตือนตรวจจับและระงับการโจมตีได้ทั้งหมดเลยนะ เวลามีภัยคุกคามการโจมตีด้วยขีปนาวุธเข้ามากริเพนก็จะสามารถรับรู้สถานการณ์ได้แม้จะบินโดยไม่ต้องเปลี่ยนทิศทาง และมันก็สืบเนื่องมาถึงเรื่องที่ 8 นะครับผมนั่นคือการใช้ความสามารถของระบบการตรวจจับเหล่านี้ เพิ่มค่าป้องกันศัตรูด้วยระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ด้วยชุดสงครามที่มีชื่อว่า EWS 39 ซึ่งมันก็จะเป็นระบบที่ทำงานแบบบูรณาการกับเซ็นเซอร์ต่างๆทั้งมาตรการการจ่ายพลุไฟ การปล่อยคลื่นสัญญาณรบกวนอิเล็กทรอนิกส์ 9 หมวกนักบิน เรื่องนี้เนี่ยส่วนตัวคิดว่าก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะ เพราะกองทัพไทยบ้านเราปัจจุบันไทยก็ใช้กันอยู่ แต่ก็จะเป็นแบบเก่าแล้วนะ ที่จะแสดงข้อมูลด้านการบินและขีปนาวุธด้านพื้นฐานเท่านั้น แต่จากหมวกนักบิน generation ใหม่ของซับระบุว่ามาในรอบนี้หมวกนักบิน HMD ใน Gripen รุ่น F มันจะเป็นอุปกรณ์มาตรฐานเลยนะที่ระบุว่ามันจะมีออปชันในการใช้เพื่อค้นหาและล็อกเป้าหมายได้ด้วยหรือการสั่งยิงขีปนาวุธได้เพียงแค่สวมหมวกใบนี้เท่านั้นถือว่าอัปเกรดขึ้นมาเยอะมาก ทางนี้ยังคงมีการแสดงผลข้อมูลอาวุธและข้อมูลในเรื่องของค่าพื้นฐานระหว่างบินด้วยเช่นเดิม โดยในเวอร์ชันหมวก HMD ใน Gripen นั้นจะรู้จักกันในชื่อหมวกว่าคอบบ้าเป็นหมวกที่ได้รับการพัฒนามาจากเครื่องบินยูโรไฟเตอร์ไต้ฝุ่นอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งมันจะช่วยให้นักบินสามารถตอบสนองได้เร็วขึ้นในการต่อสู้ทางอากาศ 10 ตัวเครื่องบินสามารถออกปฏิบัติการในสภาวะเจอสารเคมีและชีวภาพสูงได้ ซึ่งปกติส่วนตัวจะเคยได้ยินแต่พวกรถถังหรือรถหุ้มเกราะนะ และเรื่องที่ 11 เรื่องสุดท้ายก็จะเป็นคุณลักษณะในการใช้งานทั่วไปในความคล่องแคล่วและความประหยัดอย่างที่ใครหลายๆ คนเคยได้ยินมาเลย ไม่ว่าจะเป็นค่าซ่อมบำรุงรักษาของกริเพนที่ต่ำมากๆในบรรดาเครื่องบินรบยุคใหม่ โดยมันมีอัตราค่าต้นทุนต่อการบิน 1 ชั่วโมงอยู่ที่ 4,700 ดอลลาร์สหรัฐเท่านั้น ขณะที่แม้จะเป็น F-16 ในเวอร์ชันรุ่นกลางๆ ก็จะมีต้นทุนสูงกว่ากริเพนถึง 49% ที่ 7,000 ดอลลาร์สหรัฐ พวกค่าเชื้อเพลิง ค่าน้ำมันหล่อลื่นต่างๆ การเตรียมความพร้อมระบบก่อนบิน ทางนี้กริเพนยังมีอายุการใช้งานยาวกว่า F-16 ถึง 50 ปี ซึ่งโดยเฉลี่ยแล้ว F-16 นะครับผมจะมีอายุในการใช้งานอยู่ที่ 40 ปี แต่ก็อย่างว่า F-16 นั้นก็สามารถอัปเกรดในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆ ได้ทำให้ยืดอายุการใช้งานได้ขึ้นไปอีกเท่าตัวเหมือนดังที่หลาย ๆ ประเทศทำกันอยู่ มีความสามารถในการเตรียมความพร้อมรบได้ โดยใช้ระยะเวลาไม่เกิน 1 ชั่วโมง ทั้งในเรื่องของการเซตระบบเซตอาวุธเซตค่าน้ำมันในการทำภารกิจ การประหยัดช่างฝีมือช่างเทคนิคโดยใช้ช่างเพียงแค่ 5 คนเท่านั้นในการดูแลกริเพนและบุคลากรเหล่านี้สามารถทำงานได้เข้าใจระบบของกริเพนโดยใช้ระยะเวลาในการฝึกอบรมเพียงแค่ 10 สัปดาห์เท่านั้น การเติมน้ำมันโดยใช้ระยะเวลาไม่เกิน 10 นาที การเคลื่อนย้ายที่ง่ายกว่าเพราะด้วยความที่กริเพนเป็นเครื่องบินขนาดกลางอยู่แล้วนะครับผมก็ได้ข้อดีไป ในการเคลื่อนย้ายบนถนนกับบนรถบรรทุกขนส่งบนภาคพื้นดินได้ แล้วก็เรื่องที่ใครหลาย ๆ คนคุ้นเคยเลย นั่นคือการใช้ถนนหรือรันเวย์ขนาดเล็ก โดยไม่ต้องง้อสนามบิน ซึ่งเหมาะมาก ๆ หากประเทศเผชิญสภาวะสงครามและสนามบินค่ายทหารถูกโจมตีและเรื่องสุดท้ายเรื่องที่ 12 ฝากไว้อีกหน่อยนึงแล้วกันนะ นั่นก็คือในเรื่องของการถ่ายโอนเทคโนโลยี ที่ก็ดูเหมือนว่าหากอ้างอิงตามคำพูดของรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม สุทินคลังแสงและรัฐมนตรีนายกเชษฐา ก็ระบุการซื้อกริพเพนของบางประเทศ หรือมีโอกาสด้วยอย่างไทยก็จะสามารถดึงเทคโนโลยีออปชันทางการบินบางอย่าง ให้ถูกนำมาสร้างภายในไทยได้ด้วย อย่างเช่นที่บราซิลและแอฟริกาใต้สามารถทำได้ ขอประกอบอะไหล่ชิ้นส่วนบางอย่างที่ประเทศนั้นๆ ด้วยตัวเอง